สวัสดีครับผมพบกับผม 26 Game Channel นะครับผม วันนี้เราก็มาต่อจาก part ที่แล้วกันนะครับผม เราจะมาเล่าเรื่องของ part ที่แล้วก่อนนะ part ที่แล้ว <laughs> อ้าวน้องหมาไล่นกมูซะแล้ว น้องหมาจะสามารถฆ่ามูได้หรือไม่ เอาละครับ น้องหมาวิ่งตามไม่หยุดหย่อนเลยครับผม เอ้ยยังกัดไม่โดนยังกัดไม่โดน ติดตามเชียร์กันไปนะหนึ่งที เอ้ยยังไม่โดนยังไม่โดน เอาแล้วสองที ยังน้องหมาใกล้จะฆ่าได้แล้วนะฮะ น่าจะอีกหนึ่งทีหรือเปล่า เอาน้องหมาติด มาเลยอีกหนึ่งที เอ้ยว้าวยัง เอ้ยจะตายไหมเนี่ยวันนี้ เอ้ยหลบได้ครับหลบได้เอ้ยหลบได้หลบได้ครับหลบได้ โอเคครับเรียบร้อยยินดีกับน้องหมาด้วยนะครับที่ประสบความสำเร็จ ไม่ทราบว่าคุณหมารู้สึกยังไงบ้างครับ โอ้ผมรู้สึกดีใจมากเลยครับผมเลยมาล่าต่อโอเคแล้วหมาตัวนี้ก็มาไล่ต่ออีกตัวหนึ่งครับ จะตายไหมจะตายไหม หมาตัวนี้เป็นสัตว์ที่ชอบล่านะฮะต้องการเนื้อเป็นของตัวเองเพื่อจะได้เติบโตในแต่ละวัน มันก็เลยเป็นแบบนี้แหละครับ เรียบร้อยครับผมได้อีกตัวหนึ่ง อ๋อเราเก็บไก่ ไปอีกตัวนึงครับ ยังไม่พอยังไม่พอฉันต้องการกินอีก เรียบร้อยได้อีกตัวหนึ่ง พอยังพอยังเราเก็บ เฮ้ยกัดไปทั่วเขาอะกัดเราเขาไปทั่วเลยเราอะ เอาแล้วในสุดเราก็เจอคู่ต่อสู้ครับ น้องหมา กับคิดหน้าสู้กันครับ เจอคู่ที่สูสีกันสักทีครับผม โอ้บัฟแล้วครับหมาเราบัฟอาจจะมีพลังโจมตีมากขึ้นหรือเปล่า เรียบร้อยหมาแตกครับผมแล้วเราก็ซวยด้วยเลย โอเคขอบคุณมากนะคิดหน้าที่ความร่วมมือในการถ่ายทำครั้งนี้ หลังจากที่เราเห็นฉากที่สำคัญไปแล้วเราก็มาต่อ ของเรากันเถอะครับ part ที่แล้วนะฮะเรา สร้างร้านให้คุณลุงจรไปนะฮะ แล้วเดี๋ยว ผมก็จะวันนี้ผมก็จะเคลียร์พื้นที่รอบๆนี้นะฮะ เดี๋ยวจะเก็บเงินให้ได้ 75,000 เพื่อพัฒนาเมืองต่อนะครับ พูดแล้วเราก็ไปซื้อ pickaxe กันเลยครับผม แล้วเราก็ซื้อเลื่อยเพิ่มด้วยนะครับผม เลื่อยโต๊ะครับ สรุปมันเรียกว่าเลื่อยโต๊ะหรือโต๊ะเลื่อยเนี่ยผมไม่เข้าใจเลย <laughs> ซื้อมาด้วยนะครับ มันจะทำให้เรา เรียกว่าอะไรอ่ะมันจะทำให้เรา เขาเรียกเปลี่ยนเป็น wood plank ได้เร็วขึ้นเปลี่ยนเป็นแผ่นไม้ได้เร็วขึ้นนะ มันใช้ตัวเดียวมันช้าอ๋อไม่สวยเลย โอเค เมื่อกี้ลุงจอนเขาต้องการให้เราทำอาหารไปให้ลุงเขานะครับแล้วก็เดี๋ยวเอาอาหารไปให้เขากัน เดี๋ยวผมไปรับภารกิจกับคุณยายเพิ่มก่อนนะครับระหว่างรอ โอเค ซื้อใบอนุญาตเพิ่มด้วยครับผมเป็นใบอนุญาต ตกทำฟาร์มนะครับทำฟาร์ม อ๋อได้เคียวได้หุ่นไลกา ได้ที่เปลี่ยน เมล็ดให้เป็นอาหารไก่ครับ แล้วก็ handling ซื้อมาด้วยซื้อมาด้วย เราได้ที่เลี้ยง ไก่มาแล้วนะฮะ แล้วก็เรียบร้อยแค่นี้พอครับตกปลายังไม่ต้องหรอกไม่ได้ใช้ สิ่งที่คุณยายต้องการก็คือไม้จากต้นแมนโกรฟนะครับก็คือต้นนี้ เราตัดให้คุณยายสักนิดนึงแล้วนะครับ เอาทั้งหมด6อันนะผมได้มาแล้ว3 4 5 6ครบ ส่งให้คุณยายครับผมแล้วเดี๋ยวก็เอาเนื้อไปให้ลุงจรกัน การส่งภารกิจให้คุณยายคุณลุงจรเงี้ยครับผมมันจะได้ไอเทมด้วยนะฮะแล้วก็ได้ค่าความสัมพันธ์ด้วย อะไร cooked saltwater fish โอ้ลุงจรให้งานยากครับผมผมขอไม่ส่งแล้วกันนะครับ โอเคครับผมวันนี้ผมก็จะมาเคลียร์พื้นที่รอบๆนี้นะฮะ แล้วผมก็จะตกแต่งโซนข้างๆบ้านนิดนึง เล่นเกมแนวนี้มันก็ต้องตกแต่งบ้านสิถูกไหม ว่าไงครับน้องคิดหน้า โอเคครับผมก็เคลียร์ได้ประมาณหนึ่งแล้วนะฮะ เป็นที่โล่งๆที่ว่าเดี๋ยวน่าจะตกแต่งเพิ่ม เดี๋ยวเราเอาของที่หาได้ไปขายแล้วกันครับผมมันเกะกะ หลังจากผมขายของร้านลุงจอนเสร็จผมว่าผมจะไปคราฟคอนนะครับผม เพื่อมาทุบก้อนหินก้อนนี้ มันเกะกะครับ ค้อนครบค้อนครับยังไง tin bar 3 gum wood 1 gum wood plank 1 tin bar มีไหมเนี่ย โอเคค่ะ tin bar 3ก้อน ผมไปขุดก่อนนะครับผม โอเคครับผมหลังจากที่ผมคิดว่ามันน่าจะพอแล้วผมก็เอาแร่มาเผานะครับ เอาอาหารไปย่างด้วยครับผม ทำลายขวานทิ้งครับ โอเค ผมควรคราฟเตาเพิ่มนะครับมันช้าเหลือเกิน เตา กำล็อก2หิน โอเคครับผมก็ทำเตาหลอมเพิ่มนะฮะ เคลียร์ของนี่นะครับเอกะ วางเตาเพิ่ม ไม่ใช่ติดติดกันหน่อย โอเค กล่องผมจะวางน่าเดี๋ยวต้องเปลี่ยนที่วางกล่องใหม่นะเดี๋ยวเอานี้ไปเก็บที่เดิมก่อน โอเคเร็วขึ้นนิดนึงนะฮะมันมี2เตาแล้วไปซื้อใบอนุญาตเพิ่มก่อนนะครับผม ผมคิดว่าถ้าผมรีบตกแต่งตอนนี้มันจะไม่ดีพอมันไม่สวยเท่าไหร่ ซื้อใบอนุญาตการสร้างนะฮะ building ได้สะพานแบบปาล์มวูดนะครับ สะพานแบบไม้ฮาร์ดวูด สะพานแบบ gum wood แบบ brick bridge แล้วก็ซื้อ landscape ได้ brick path มาแล้ว stone step โอเค cement path cement step palm wood path palm wood step gum wood path hardwood path gum wood step hardwood step tapping เดี๋ยวเราจะไปจับสัตว์ขายกันนะฮะ รวย อันนี้รวยพอๆกับการหาแร่เลยนะฮะ เผาต่อ โอเคครับ เราคราฟค้อนได้แล้วนะฮะ เราก็คราฟเลย เคลียร์พื้นที่ต่อครับ เอ้ย ทุบไม่ได้เหรอ ไอ้ยาคงใส่ค้อนกากไปนะ <laughs> ต้องใช้ค้อนทองแดงนะฮะ ต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งเลยครับกว่าจะได้ค้อนทองแดง ไม่น่าคราฟเลยอย่างนี้ เอาวันนี้เดี๋ยวไปขุดแร่ต่อแล้วกันครับผม แล้วเดี๋ยวเราจะเข้านอนเปลี่ยนไปวันพรุ่งนี้กัน หลังจากเราเหนื่อยเนี่ยผมว่าเราก็จะเข้านอนเลยครับ จะได้ข้ามวันไปวันพรุ่งนี้ไปเลย ไม่เสียเวลาครับผมจะได้ซื้อ ที่ค้นหาโลหะครับสำหรับวันพรุ่งนี้ ตื่นมาเช้าวันใหม่ก็ฝนตกเลยนะครับผม โอเคลุงจรย้ายไปอยู่ตรงนั้นแล้วนะฮะ ร้านจะเปลี่ยนเวลาเปิดนะครับเป็นเปิด8 โมง เลิก6 โมงเย็น ปิดวันอาทิตย์ โอเคครับผมหลังจากที่เราเสร็จภารกิจของ NPC แต่ละคนแล้วนะฮะเราก็ รอ8 โมงครับผมเพื่อเข้าไปซื้อ ที่หาโลหะนะฮะ8 โมงแล้วครับลุงจรจะต้องรีบวิ่งเข้าร้านตอนนี้ ตั้งนานไม่เดินมาเตรียมตัวนะลุงจร เดี๋ยวกราบลุงหลบหน่อย สิ่งที่ผมจะต้องซื้อวันนี้ก็คือเครื่องค้นหาแร่นะฮะ เครื่องค้นหาโลหะ Metal Detector แล้วก็ซื้อที่บดหิน Stone Grinder นะฮะ เพราะเวลาเราทำอะไรเราก็ต้องใช้ หมายถึงทำอะไรก็คือเอาหินไปบดเป็นซีเมนต์ แล้วก็เอา shiny rock ไปบดหาโลหะเพิ่มนะฮะ วันนี้ผมจะเอา stone grinder ไปตั้งก่อนนะครับผม บด เดี๋ยวผมว่าหลังต้องอาจจะต้องใช้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ค่อยมาบดตอนเราเสร็จงานหมดแล้วแล้วกันครับผมมันไม่ต้องใช้เวลามันใช้เวลานาน มันจะกินเวลาทำอย่างอื่นเราไปหมดครับ การใช้งานมันก็ไม่ยากนะครับผมเราแค่กดคลิกซ้ายเดินหาไปเรื่อยๆนะครับ แต่สิ่งที่ลำบากก็คือเราจะไม่รู้ว่าตรงไหนมันมีมัน อาจจะต้องใช้เวลาหานานบางทีมันไม่ได้อยู่ใกล้กันแบบนี้นะครับ แต่ว่าสิ่งที่ได้มันค่อนข้างคุ้มค่านะครับผม เฮ้ย ได้อะไรอ่ะ ลองไปขายดูนะครับ อันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมได้ก้อนอะไรที่อย่างหนึ่ง น่าจะขายได้แบบมีราคาแพงอยู่นะครับ โบ๊ะ ได้ amber chunk โอ้ได้มา 47,000 เลยนะฮะ โอเคครับผมแจ่ม ก็หลังจากได้ 47,000 แล้วเนี่ย เราก็ซื้อ ลองซื้อคู่มือดูนะครับ Machine Manual ผมยังไม่เคยซื้อเลยตั้งแต่เล่นมา ทำอะไรได้อะ อ้าวทำอะไรมันใช้อะไรไม่ได้ฮะ <laughs> Tell you what can go in what machine อ่ะปล่อยมันครับ เราก็ซื้อ furnace ครับ furnace แบบนี้เป็น furnace ที่สามารถเผา แร่เหล็กได้นะครับผม เป็น furnace ที่สุดยอด แล้วเผาได้ไวมากครับผม ตั้งเละๆไปก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาจัดเรียงมันใหม่ แชะ ใส่ลูก โอเคครับผม แล้วก็ทำงานของเราต่อฮะ วันนี้เราจะหาแร่โลหะทั้งวันเลยนะฮะ อุ้ยโห อยู่ติดกันโคตรเยอะ กุญแจนะครับผม อ้าว ไม่ใช่ กุญแจนะครับ กับแผ่นดิสเนี่ย ห้ามขายเลยนะครับผม เดี๋ยว shiny disc เนี่ย เราจะต้องให้กับแฟรงเกนสไตน์เท่านั้นนะฮะ ส่วนกุญแจเนี่ย เราเก็บไว้เวลาเราลงไปหาของใน Deep Mine นะฮะ อยากได้ amber chunk อีกเลยครับผม มันรวยดิ ได้แล้วรวย ได้รู้สึกว่าเรารวย ตั้ง 47,000 โอเคครับผม หลังจากที่ <laughs> เราฟาร์มจนได้ประมาณนึงนะฮะ ผมคิดว่ามันก็เยอะอยู่นะฮะ ได้เกียร์มา 30 ล้อ 6 สปริง 17 green board 1 แล้วก็ shiny ไม่ใช่ shiny stone ไม่เกี่ยว shiny disc 6 อันนี้ตัวแพงนะครับ ต้องเก็บไว้นะฮะ เก็บไว้ขายกับคุณแฟรงเกนสไตน์ โอเคครับผม เดี๋ยวเราจะมาลองขายของที่เราหาทั้งวันมาได้นะฮะ ว่าจะได้ปลดหนี้วันนี้หรือเปล่า ลุงจอนะผมมาขายของผมอยากปลดหนี้แล้ว อันนี้ผมแนะนำให้ขายอย่าขายเยอะอย่าขายหมดนะฮะ มันได้ใช้เยอะมาก ขายสัก10อันก็พอ แล้วก็ขายสปริงสัก7เนี่ย มันได้ใช้เยอะอยู่ครับ หูฟังเนี่ยขายไปเลย button board ขายไปเลยครับผม จอยก็ขายไป โอเคครับวันนี้ขายไปสัก3แล้วกัน เมาส์ก็ขายไปให้หมด ไบไวเนี่ยเก็บไว้นะฮะใช้เยอะอยู่ 57,000 โอเคครับลุงจอนได้57,000แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ผมว่าผมจะไปซื้อใบอนุญาตเพิ่มนะฮะ ใบอนุญาตที่ผมจะซื้อก็คือ building ครับ building ผมอยากได้กังหันลมอ่ะกังหันลมมันแจ่ม ได้กังหันแล้วครับ คุณยายอย่าเพิ่งรีบไปให้ผมซื้ออีกโอเคเกมบั๊กมันเรียบร้อยนะฮะ เรายังสามารถซื้อได้อยู่ซื้อตกปลาไปด้วยครับ โอเคหลังจากนี้เราจะมาลองคราฟกังหันลมกันนะครับ ข้อดีของการกังหันลมก็คือ เราสามารถ เร่ง อุปกรณ์ที่อยู่ในระยะ12ช่องนะครับ ให้เร็วขึ้น ไม่12ช่องดิ1 2 3 4 5 6 7 8 9 9ช่องนะครับผมไม่รวมตัวกังหันนะได้เหลือ8มันจะทำให้ได้อาหารไวขึ้นครับผม โอเคเดี๋ยวเราขาย สปริงครับสปริงไปโอ๊ตเกียร์อีกสัก10แล้วก็ขายสปริงอีกสัก5เพราะผมต้องการแค่อันเดียว แต่ iron bar นี่จะหาจากไหนนี่ดี ขายให้หมดขายให้หมด ขายไป10ขายไป5อันนี้ได้ยังไม่ได้ใช้นะขายไป อยากจะปลดหนี้แล้วครับขายอีก ขายพวกไปครับ600ซื้อที่ขุดใหม่ 1,200 คุ้มค่า ลุงจรขายของเพิ่มครับ ขายเดี๋ยวดอกไม้แล้วกันครับ ไวๆสักหนึ่งอัน โอเคครับได้ 1,500 เรียบร้อยเราปลดหนี้ได้แล้วฮะ เราปลดหนี้ร้านลุงจรได้แล้ว7,458 เรียบร้อยปลดหนี้เรียบร้อยครัช เฮ้ยคุณยายผมปลดหนี้คุณยายเรียบร้อยแล้วนะโอเค ผมจะระบาถุยผมจะมาระบบ ผมจะมาอธิบายระบบ stone grinder กับ furnace แบบดีเลยนะครับแบบดีมันจะทำให้ไวมาก ผมจะเอาอะไรมาสาธิตดี ตอนนี้ผมยังไม่มีของให้สาธิตนะฮะเดี๋ยวผมจะสาธิต stone grinder ก่อนแล้วกันครับผม เนี่ยใช้นี่ดิสนะฮะ มันจะสามารถใช้เข้า stone grinder ได้นะครับ ทำให้ได้แร่ออกมา อาจจะใช้เวลานิดนึงฮะ เพราะว่าเรายังไม่มีกังหัน ไม่ต้องรีบนะฮะเพราะว่าเราเสร็จงานหมดแล้ววันนี้เราก็ทำไปเรื่อยๆฮะ เราก็ จะสาธิตนะผมว่าอันไหนอ่ะดีกว่ากันครับผม ระหว่าง furnace หินกับ furnace ที่เราซื้อมาจากลุงจรนะ ผมจะให้ความได้เปรียบในการใส่อ่ะให้เป็นของ furnace หินก่อนนะครับ แล้วว่าเราจะได้วัดกันไปเลยว่าอันไหนเร็วกว่ากันเพราะอันนี้มันกากรุ่นมันกากกว่า โอเคครับผม furnace แบบ ที่เราซื้อมาจากลุงจรอ่ะดีกว่านะครับเร็วกว่าเยอะเลยฮะ อันนี้ยังไม่เสร็จเลยอ่ะ เสร็จแล้วนะครับช้ามาก แล้วก็ผมจะบอกว่า Shiny Disc เนี่ยมีโอกาสที่เราจะได้ iron ด้วยนะฮะ แต่ว่ามันได้น้อยอ่ะ เนี่ยครับและ iron จะไม่สามารถเผาที่เตาธรรมดาได้นะครับ ต้องไปเผาเตาที่เราซื้อมาจากลุงจรเท่านั้น แล้วมันจะนานมากด้วยครับ หลังจากที่เราทำอะไรเสร็จแล้วเนี่ยผมว่าผมจะ craft กล่องเพิ่มนะครับเป็นกล่องสำหรับเก็บที่ใช้สำหรับ เวลาเราขุดโลหะขึ้นมาเนี่ยเราจะได้เก็บใส่กล่องนั้นไปนะ ใช้ไม้อะไรเอ่ยครับ ดูก่อน2 1แพง1เราจะไว้ตรงนี้นะฮะ ใกล้ๆนี่เลย เอ้ยไว้ฝั่งนี้ดีกว่าครับ เราจะเก็บไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมาตกแต่งเมืองทีเดียวแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ แล้วก็ ผมว่าผมจะปลูกต้นไม้ดีไหม แต่ผมยังหาที่ไม่ได้เลยที่ผมคิดว่าดีนะ ผมยังคิดว่ามันยังไม่ดีพออ่ะ โอเคครับผมนอนก่อนครับฝันดี สวัสดีครับ เบ็ดเสร็จได้มา180,000 110,800นะฮะถุย118,000นะฮะ เยอะเยอะอยู่ครับเยอะอยู่